สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องแนวโน้มของผู้สูงอายุในทศวรรษหน้านะคะ ซึ่งทศวรรษหน้าแสดงว่า 10 ปีขึ้นไปทำไมเราจะต้องเรียนรู้ว่าแนวโน้มผู้สูงอายุอีก 10 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อเราจะได้เตรียมพร้อมตัวเราเองนะคะ ครอบครัวเราเองหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยายของเรานั้น ว่าใน 10 ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามดูเลยว่าเราจะเรียนรู้เรื่องแนวโน้มของผู้สูงอายุในทศวรรษหน้าอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์ขอแชร์หน้าจอนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะชุดวิชาที่ 26001 นะคะ ธรรมชาติและพัฒนาการของผู้สูงอายุหน่วยที่ 15 นะคะ แนวโน้มของผู้สูงอายุในทศวรรษหน้านะคะ เรามาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง พอพูดถึงแนวโน้มปั๊บเนี่ยนะคะ เราต้องรู้สถานการณ์ก่อนว่าสถานการณ์ใน 10 ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ และเพื่ออะไร เพื่อการเตรียมพร้อม เราจะไปสู่อีก 10 ปีข้างหน้าในสังคมผู้สูงอายุได้อย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะว่าถ้าเราจะพูดถึงสถานการณ์ผู้สูงอายุใน 10 ปีข้างหน้านั้นเนี่ย เราต้องมองว่าผู้สูงอายุเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ มิติต่างๆของผู้สูงอายุต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่วัยอย่างเดียวนะคะ ยังมีมิติต่างๆที่เราต้องศึกษากันนะคะ และอีกอันหนึ่งนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แนวโน้มของสถาบันต่างๆในสังคมนั้นจะเตรียมพร้อมรับอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวชุมชนนะคะ หรือสถาบันทางสังคมอื่นๆนะคะ เรามาดูอันแรกกันเลยว่านะคะ ในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยนะคะ ใน 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าจะเจอผู้สูงอายุมากกว่า28%ของประชากร แสดงว่า 10 คนมาเนี่ยนะคะ จะมีผู้สูงอายุเกือบประมาณ 3 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยนะคะมีผลกระทบต่อสภาพสังคมในอนาคตแน่นอนนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุนั้นต้องมีการปรับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรบ้างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวผู้สูงอายุ เราก็จะมองใน 5 มิตินะคะ ว่ามิติทางกายจิตของผู้สูงอายุเป็นยังไงนะคะ มิติทางเศรษฐกิจเป็นยังไง มิติเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง มิติสังคมเป็นยังไง แล้วก็มิติทางเทคโนโลยีเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยประกาศแล้วว่าในอนาคตเรานะคะเราจะเข้ายุค Thailand 4.0 นะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน โดยเฉพาะด้านนโยบายนะคะ ในการปรับระบบทิศทางแนวทางในการพัฒนาประเทศนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าสู่ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งเน้นในเรื่องของเทคนิคนะคะ เทคโนโลยีนะคะ การคิดสร้างสรรค์ การสร้างนวัตกรรมนะคะ และการวิจัยพัฒนานะคะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยในสภาวะการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นเนี่ยนะคะ ในความหมายของว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกมิติแล้วเนี่ยใน กรมสุขภาพจิตได้บอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นความสุขของผู้สูงอายุนั้นเนี่ยรัฐบาลมองเห็นว่ามันไม่ใช่สุขด้านกายอย่างเดียวนะคะจะต้องมีความสุข5มิติเลยนะสุขกายสุขสนุกสุขสง่าสุขสว่างสุขสงบนะคะเพราะฉะนั้นใน5มิตินี้เนี่ยก็เป็นความสุขจากหลักธรรมะนะคะผสมผสานกับความสุขเชิงจิตวิทยานะคะทีนี้มาดูซิว่าในการสร้างสุข5มิตินั้นเนี่ยพอพูดถึงว่าให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะมีความสุขให้ได้นั้นเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเรื่องของการจัดกิจกรรมของผู้สูงอายุนั้นจะต้องหลากหลายนะคะแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมต่อการปรับตัวนะคะหรือเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆของผู้สูงอายุนะคะโดยใช้นะคะด้านสุขภาพนะกายจิตนำนะคะอย่างเช่นสุขสบายนะคะจะต้องให้เขามีความสุขนะคะจะต้องมีการส่งเสริมการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆนะคะอย่างเช่นในเรื่องการออกกำลังกายนะคะความสามารถในการทรงตัวนะคะป้องกันการพลัดตกหกล้มนะคะดูกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะควบคุมการหายใจเป็นต้นนะคะนี่คือสุขสบายนะคะสุขสนุกล่ะนะคะผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องมีการจัดกิจกรรมนะคะในเรื่องของความสดชื่นแจ่มใสส่งเสริมความกระปรี้กระเปร่านะคะผ่อนคลายความเครียดลดความซึมเศร้าเช่นพาไปท่องเที่ยวหรือการจัดกิจกรรมนันทนาการนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าในอนาคตถ้าเราจะเตรียมตัวเองในการดูแลผู้สูงอายุในอนาคตเราควรจะมีกิจกรรมเน้นสุขสนุกด้วยและไม่พอนะคะลักษณะของผู้สูงอายุยังมองว่ากิจกรรมนั้นจะต้องสร้างความภาคภูมิใจให้เห็นคุณค่านะคะส่งเสริมให้ช่วยเหลือตนเองในเรื่องง่ายๆไม่เป็นภาระของผู้อื่นนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยกิจกรรมเนี่ยสุขสว่างนี่ก็คือในเรื่องของฝึกการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะจะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุในอนาคตต้องเรียนรู้เรื่อง IT นะคะเรื่องการใช้มือถือนะคะติดต่อทางแชทนะคะ LINE Facebook ต่างๆนะคะและที่สำคัญจะต้องทำได้ด้วยนะคะมีการรวมกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะอาจจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้พบปะเรียนรู้แล้วก็พูดคุยกับลูกหลานให้ได้นะคะนอกจากนั้นแล้วจะต้องสุดท้ายเนี่ยก็คือสุขสงบนะคะต้องรู้จักการปรับตัวบริหารจิตให้เกิดสตินะฝึกการหายใจนะฝึกการยืดหยุ่นนะรวมถึงคิดแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อจะได้มีบั้นปลายในชีวิตนั้นที่มีความสุขนะคะจะเห็นได้ว่ากิจกรรมสร้างสุขนะคะโดยกรมการศึกษานอกโรงเรียนนะจะส่งเสริมความสุขให้กับผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ติดบ้านติดสังคมหรือติดเตียงนะคะอันนี้ก็ฝึกให้ผู้สูงอายุนั้นหรือเราสามารถจัดกิจกรรมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้นะคะเพื่อที่จะได้ให้ผู้สูงอายุนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงรับสภาพทางร่างกายและจิตใจซึ่งเป็นมิติแรกนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเห็นไหมคะในเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะอันนี้เป็นภาพ ในปัจจุบันในอนาคตโรงเรียนผู้สูงอายุอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปผู้สูงอายุอาจจะเป็นพลังของสังคมได้ในอนาคตนะคะทีนี้เรามาดูว่านอกจากสถานการณ์ผู้สูงอายุนั้นต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตในมิติอื่นๆล่ะนะคะนอกจากมิติทางด้านร่างกายแล้วนะคะเรามาดูมิติด้านเศรษฐกิจนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าใน10ปีข้างหน้าเนี่ยประชาชนหรือคนไทยเนี่ยจะอยู่ ในวัยแรงงานลดน้อยลงโดยเฉพาะเด็กเกิดน้อยลงนะคะก็จะเป็นปัญหาว่าในวัยผู้สูงอายุนั้นเนี่ยจะสามารถจะเป็นภาระของสังคมมากหรือไม่นะคะที่เรามาดูว่าในเรื่องของอัตรากำลังแรงงานลดลงเห็นไหมคะเกษียณนะคะก็จะมีก่อนอายุปัจจัยด้านสุขภาพอีกเพราะฉะนั้นสถานการณ์ผู้สูงอายุในอนาคตด้านนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเด็กเด็กที่เกิดใหม่หรือวัยรุ่นนะคะหรือวัยแรงงานเนี่ยนะคะจะมีในลักษณะที่ลดน้อยลงนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัญหา ต่อวัยแรงงานในอนาคตเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็จะต้องเป็นไงคะ พยายามช่วยตัวเองพึ่งตนเองให้มากขึ้นเห็นไหมคะเห็นกราฟไหมคะจะเห็นได้ว่าหญิงชายเมื่อก่อนเนี่ยนะคะจะมีวัยเด็กนะคะวัยเด็กเกิดเยอะวัยสูงอายุนิดเดียวแต่พอช่วงหลังในปัจจุบันนี้นะคะจะเห็นว่าช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะยิ่งปัจจุบันเนี่ยฐานเนี่ยนะพีระมิดจะไม่ได้เป็นทรงพีระมิดแล้วนะคะจะเป็นปล่องกลางนะแล้วก็ ด้านบนก็จะเยอะขึ้นด้านล่างก็จะลดน้อยลงนะคะ นะจะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นเห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยในปี 2578 ดูกราฟเห็นไหมคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแสดงว่า มีการอัตราการผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นด้วยเทคโนโลยีนะคะการดูแลผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยภายใน 20 ปีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าประชากรผู้สูงอายุจะเพิ่มเป็นประมาณ 20 ล้านคนนะคะ1ใน 3 ของประชากรนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ 10 ล้านกว่าคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นความท้าทายในประเทศไทยที่รัฐบาลเนี่ยนะคะจะต้อง ดูแผนพัฒนา ยุทธศาสตร์นะคะในทุกๆแผนนะคะก็จะเน้นในเรื่องการทำมาตรการส่งเสริมการทำงานเพื่อสร้างรายได้ให้ผู้สูงอายุนะคะแล้วก็สนับสนุนผู้สูงอายุให้มีศักยภาพปรับตัวแล้วก็เตรียมพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่จะก้าวเข้าสู่มิติทางด้านเศรษฐกิจได้นะอย่างเช่นกิจกรรมเห็นไหมคะให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีรายได้นะคะส่งเสริมอาชีพเป็นการสร้างคุณค่าแล้วก็พึ่งตนเองนะคะภาครัฐเนี่ยนะคะโดยเฉพาะสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบโรงเรียนและตามการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะหรือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีหลักสูตรฝึกอาชีพนะคะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุนะคะเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุก็จะมีคุณค่าเป็นพลังของครอบครัวได้นะคะแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตนั้นดีขึ้นด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าสถานการณ์นอกจาก2มิตินั้นแล้วยังมิติสิ่งแวดล้อมอีกนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะในอนาคตข้างหน้าจะเห็นเลยว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีแนวคิดอารยสถาปัตย์นะคะ Universal Design นะคะสำหรับปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อชีวิตการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุนะคะสมัยก่อนอาจจะเห็นในเรื่องของคนพิการนะคะแต่ตอนนี้ผู้สูงอายุก็มี Universal Design แล้วนะคะเพื่อ ป้องกันการพลัดตกหกล้มในเรื่องของบ้านนะคะที่อยู่อาศัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าแนวคิดในอารยสถาปัตย์ที่เกิดขึ้นในอนาคตยิ่งจะมีมากขึ้นนะคะอย่างเช่นแนวทางการส่งเสริมนะคะอารยสถาปัตย์ในสังคมสูงวัยเช่นทางลาดนะคะลิฟต์สำหรับรถเข็นนะคะรถเมล์ที่มีทางขึ้นสะดวกนะคะระบบบริการต่างๆนะคะนอกจากนั้นยังมีการกำหนดมาตรการนะคะ สภาพบังคับตามกฎหมายนะคะมีแบบแผนตั้งแต่ระดับยุทธศาสตร์ระดับนโยบายต่างๆนะคะก็มีการให้ผู้สูงอายุสามารถเดินทางได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะมีเส้นทางด่วนสำหรับผู้สูงอายุมารับบริการต่างๆนะคะทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าโครงสร้างของประชากรที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการนำ หลักอารยสถาปัตย์ไปปรับใช้ต้องคำนึงถึงความต้องการด้วยนะคะแล้วก็ต้องตอบโจทย์ด้วยตามลักษณะของผู้สูงอายุในแต่ละช่วงวัยด้วยและเฉพาะบุคคลด้วยเพราะแต่ละคนอาจจะมีความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือความสามารถและทักษะชีวิตเนี่ยของคนที่มีความแตกต่างกันจำเป็นต้องเรียนรู้ตามความเคยชินความชำนาญเพราะฉะนั้นการออกแบบในเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือการใช้พื้นที่เนี่ยนะคะจะต้องเฉพาะกลุ่มเป้าหมายนะคะอาจจะเป็นรายบุคคลก็ได้นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยต้องหนุนเสริมนะคะให้สังคมเนี่ยเกิดการแบ่งปันโดยเฉพาะหน่วยงานองค์กรนะต้องนำแนวคิดอารยสถาปัตย์เนี่ยไปปรับใช้นะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาคมกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะให้พื้นที่นะคะตามหลักนี้ด้วยนะคะก็จะต้องมีนะคะทุกพื้นที่ทุกหน่วยงานนะคะ คราวนี้เรามาดูซิว่าเห็นไหมคะแนวคิดนี้ทำไมเห็นไหมคะมีทางลาดเห็นไหมคะส่วนใหญ่โรงเรียนผู้สูงอายุนะคะหรือกิจกรรมหรือศูนย์อะไรของผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเป็นตึกชั้นเดียวนะคะไม่ใช่2ชั้น3ชั้นหรือถ้าเป็น2ถึง3ชั้นหรือมากกว่านั้นต้องมีลิฟต์ให้นะคะห้องน้ำเห็นไหมคะจะต้องสามารถเผื่อผู้สูงอายุที่มีรถเข็นเข้าไปได้เพราะฉะนั้นต้องกว้างขวางพอนะคะแล้วก็ต้องนั่งไม่ให้เมื่อยนะคะหรือ ในผู้สูงอายุที่เป็น ปวดเข่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะคราวนี้มาดูซิว่าในสถานการณ์ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะที่เปลี่ยนแปลงในมิติสังคมล่ะนะคะมิติสังคมนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าผู้สูงอายุเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะเป็นคนที่มีคุณค่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกษียณแล้วเนี่ยก็ยังทำงานได้นะคะไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วต้องอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นงานอาสาสมัครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่นะคะใน บริบทของชุมชนที่นักศึกษาเนี่ยได้อยู่อาจจะได้เห็นคำว่าสพอสนะคะก็จะเป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจะมีทั่วประเทศไทยเลยนะคะในเขตเทศบาลแล้วก็อบต.นะคะนอกจากนั้นยังมีโรงเรียนผู้สูงอายุมีชมรมผู้สูงอายุนะคะเป็นพื้นที่ให้ผู้สูงอายุนั้นพบปะสังสรรค์แสดงออกในกิจกรรมต่างๆเน้นการสร้างคุณค่าแล้วก็ สร้างความยั่งยืนของกิจกรรมต่างๆนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในมิติสังคมเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าการปรับตัวของผู้สูงอายุเนี่ยก็เยอะนะคะเริ่มมีกิจกรรมมาร่วมกันมากขึ้นซึ่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของการเรียนรู้นะคะตลอดชีวิตการจัดการศึกษาหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนผู้สูงอายุจึงกลายเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นแน่ในอนาคตอีก นะ10 ปีข้างหน้าปัจจุบันก็มีนะคะแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปอาจจะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้นะคะหรือจะเป็นพื้นที่สำหรับดูแล ฝึกทักษะชีวิตให้กับผู้สูงอายุอาจจะเป็น day care นะคะอาจจะมีการรับเลี้ยงผู้สูงอายุอะไรอย่างนั้นนะคะแนวโน้มอาจจะเกิดขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเป็นรพสตนะคะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในแต่ละพื้นที่นะคะมีงบประมาณมีกิจกรรมนะคะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนั้นไปอยู่ที่ไหนแต่จะเห็นได้ว่าในอนาคตนะคะหน่วยงานพวกนี้จะเป็นหน่วยงานสนับสนุนนะในการทำศูนย์ดูแลต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะเป็นภาพของสภาพของโรงเรียนห้องเรียนนะคะก็แตกต่างกันไปตามบริบทเนาะนอกจากนั้นเรามาดูนะคะมิติที่5ในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกคนในปัจจุบันมองว่าผู้สูงอายุนั้นเนี่ย ต้องพัฒนาเทคโนโลยีนะคะเนื่องจากการมีอายุยืนพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปสินค้าก็เปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมคะในเฉพาะยุคโควิดนะคะการซื้อสินค้าบริการมีการสั่งนะคะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุต้องเรียนรู้ต้องนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ให้เป็นนะคะเดียวกันธุรกิจก็ต้องปรับตัวนะคะทำยังไงก็ตามจะให้กลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่เข้าถึงได้นะคะตลอดจนเนี่ยจะต้องตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะคะในอนาคตมิติเทคโนโลยีเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสามารถเข้าถึงบริการนะคะสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีหรือสามารถเข้ารู้เท่าทันนะคะในการใช้เทคโนโลยีของคนรุ่นใหม่ๆนะคะเป็นตัวอย่างนวัตกรรมเยอะแยะเลยนะคะก็จะมีสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุเห็นไหมคะจะเห็นได้ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ทางด้านสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะตอบโจทย์ละนะคะบ้านนะคะ ที่จับราวจับเตียงห้องน้ำเก้าอี้อะไรอย่างนี้นะคะเยอะแยะเลยนะคะนี่ก็จะเห็นเป็นภาพเนาะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของนะคะดูแคร์นะคะก็จะเป็นวิการออกมาเพื่อที่จะดูให้ผู้สูงอายุใช้ได้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะสถานการณ์ผู้สูงอายุเนี่ยต่อการเปลี่ยนแปลงอนาคตเนี่ยทั้งในมิติร่างกายจิตนะคะหรือมิติเศรษฐกิจมิติสิ่งแวดล้อมมิติสังคมแล้วก็เทคโนโลยีนั้นเนี่ยนิสิตจะต้องนักศึกษาจะต้องนะคะพยายามที่จะเข้าใจแล้วก็เห็นมุมมองของผู้สูงอายุเนี่ยในทุกมิตินะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีแนวคิดมากมายที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะโดยเฉพาะเรื่องของอารยสถาปัตย์นะคะคราวนี้มาดูว่า ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอะไรนะคะท่านนิสิตได้เข้าไป มีส่วนร่วมในการเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือเข้าไปทำงานเพราะฉะนั้นเราจะต้องมองว่านะผู้สูงอายุเนี่ยจะต้อง ดูมองให้ครบทุกมิติเลยนะคะ ทีนี้มาดูต่อไปนะว่าเอ๊ะทำไมที่เขาพูดว่านะคะแนวโน้มนะคะของสถาบันทางสังคมในการเตรียมความพร้อมให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัวนะคะสถาบันชุมชนต่างๆนะโดยเฉพาะสถาบันที่นะคะ ผู้กำหนดนโยบายนะอย่างเช่นทางรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถูกมองว่ารวยก่อนแก่หรือแก่ก่อนรวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูซิว่า นะคะสถาบันต่างๆนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะเขาบอกว่าประเทศไทยคนส่วนใหญ่เนี่ยแก่ก่อนถึงจะรวยนะบางทีตอนแก่แล้วก็ยังไม่รวยนะคะและรัฐบาลก็ไม่สามารถจัดสวัสดิการให้กับทุกคนได้นะคะเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยผลกระทบแน่นะคะโดยเฉพาะสังคมสูงวัยนะคะ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดก็ต้องให้เขาพึ่งตนเองนะคะเพราะฉะนั้นสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันแรกเลยที่จะต้องให้ผู้สูงอายุได้รับความรักความอบอุ่นที่มีต่อ ญาติพี่น้องครอบครัวนะคะแล้วก็ต้องมีแบบทุกมิติด้วยนะคะทีนี้เรามาดูซิว่าในแนวโน้มในบริบทครอบครัวไทยเนี่ยเขาบอกเนื่องจากว่านะคะผู้สูงอายุไทยเนี่ยพบว่ามีอายุยืนยาวมากนะคะ 5% เท่านั้นแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวนะคะแต่จริงๆแล้ว 75% เนี่ยเกิดอยู่ในภาวะติดเตียงก็มีติดบ้านก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนะอย่างเช่นทางเดินขรุขระมีสิ่งกีดขวางไม่มีราวจับลื่นล้มอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะบอกว่าจาก อายุเนี่ยนะคะบอกผู้สูงอายุเสียชีวิตนะเพราะล้มวันละ3คนนะปีหนึ่งประมาณ 1,000 คนเพราะฉะนั้นนี่เราก็ต้องระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะการดูแลในครอบครัวนะคะดังนั้นเนี่ยการปรับสภาพแวดล้อมสำคัญนะคะเพื่อที่อยู่อาศัยอาคารสวนสาธารณะระบบขนส่งต่างๆนะคะเพื่อรองรับสังคมสูงวัยนะในอนาคตนะคะก็จะมีการปรับปรุงนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรวมเฉพาะการปรับปรุงกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะคะอีกอันหนึ่ง เนื่องจากสังคมไทยควรต้องวางแผนการออกแบบชีวิตครอบครัวนะส่งเสริมการมีลูกนะคะแล้วก็เลี้ยงดูลูกอย่างคุณภาพเพื่อให้ลูกเนี่ยนะคะที่อยู่ในสถาบันครอบครัวนั้นมาดูแลผู้สูงอายุได้นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของชุมชนนะคะชุมชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเป็นแกนนำในการดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าผู้สูงอายุนั้นเนี่ยก็ต้อง ไม่เป็นภาระนะคะเราต้องเปลี่ยนนะคะต้องเปลี่ยนค้นหาปัญหาความต้องการของผู้สูงอายุแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุออกแบบกิจกรรมนำการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมนะคะผ่านประชาคมของชุมชนในการกำหนดเป้าหมายนะคะวางแผนนะคะแล้วก็ดำเนินการอย่างมีทิศทางนะคะนอกจากนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็ต้องมีข้อตกลงและการยอมรับร่วมกันระหว่างผู้สูงอายุมีการสื่อสารพูดคุยนะคะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตได้สังคมอย่างมีความสุขนะคะ คราวนี้มาดูว่าชุมชนต้องทำอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชุมชนต้องมองให้ออกตอนแรกต้องมีความคิดมีทัศนคติที่ดีต่อผู้สูงอายุผู้สูงอายุไม่ใช่ผู้เป็นภาระนะคะแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญชีวิตเป็นคลังปัญญาเป็นคลังประสบการณ์แล้วก็เป็นพลังในการขับเคลื่อนเพื่อดูแลสังคมและกับผู้อื่นด้วยนะคะที่สังคมไทยล่ะควรตื่นตัวตระหนักในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุได้แล้วนะคะสนับสนุนนวัตกรรมต่างๆนะคะประยุกต์การใช้เทคโนโลยีนะคะมีกิจกรรมในการดำเนินชีวิตทั้งภาครัฐนะคะสร้างหลักประกันและที่สำคัญที่สุดนะคะอาจจะต้องมีเงินออมให้ผู้สูงอายุนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ทางรัฐบาลก็จะ เรียกว่าประกันนะคะประกันในเรื่องของผู้สูง วัยให้นะคะตั้งแต่60ขึ้นไปก็จะได้รายได้ที่ให้นะคะ600บาทนะคะแต่ต้องเป็นคนไทยนะคะตามพรบของผู้สูงอายุเนาะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องเตรียมการเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการสงเคราะห์และการดูแลผู้สูงอายุนะคะซึ่งรัฐธรรมนูญก็บอกไว้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะควรจะกำหนดเป้าหมายนะคะในเรื่องของนโยบายผู้บริหารต่างๆนะคะเตรียมรับมือกับผู้สูงอายุเต็มรูปแบบที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเบี้ยยังชีพการจัดตั้งชมรมการบริหารจัดการเชิงรุกนะคะตลอดจนตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุนะคะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นรูปแบบศูนย์ดูแลนะคะหรือพัฒนาศักยภาพหรืออาจจะดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะป้องกันโรคนะคะหรือฟื้นฟูเยียวยานะคะดังนั้นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน่ะจะต้องเตรียมทุกอย่างนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของประชาชนนะคะไม่ใช่ผู้สูงอายุนะคะแต่ต้องเตรียมพร้อมวัยแรงงานด้วยว่าเราจะมีการออมไหมมีการดูแลสุขภาพอนามัยให้ดีในฐานะที่เรายังอยู่ในวัยที่ดูแลได้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นภาระหรือเป็นผู้สูงอายุที่ มีสภาวะร่างกายนะคะหรือว่าความไม่พร้อมทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นท้าทายการขับเคลื่อนให้สู่ประเทศที่พัฒนาแล้วจำเป็นจะต้อง ดูแลสังคมผู้สูงอายุนะคะให้ดีนะคะ คราวนี้เรามาดูว่ารัฐบาลล่ะสถาบันที่เราเรียกว่ารัฐบาลนั้นก็ได้มีแผนนะคะในยุทธศาสตร์ชาติเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์นะคะให้คนดีคนเก่งมีคุณภาพในโดยเฉพาะในเรื่องของศตวรรษที่ 21 นะคะมีการพัฒนาสร้างสังคมนะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยเน้นให้สังคมผู้สูงอายุเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศด้วยนะคะส่งเสริมให้มีอาชีพนะคะมีทักษะในการดำรงชีวิตนะคะมีการเสริมสร้างสุขภาพฟื้นฟูสุขภาพป้องกันโรคต่างๆนะคะและปรับสิ่งแวดล้อมนะคะโดยให้ผู้สูงอายุนั้นตอบสนองความต้องการนะคะอย่างเช่นนะคะนะการสร้างหลักประกัน ในแนวโน้มในอนาคตเนาะจะมีการเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยนะในเรื่องสร้างหลักประกันรายได้นะคะในเรื่องของการขยายโอกาสเห็นไหมคะการทำงานให้ผู้สูงอายุนะคะในเรื่องของการดูแลนะคะมีหลักสูตรในการพัฒนาผู้ดูแลนะ70 ชั่วโมง130 ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นนะคะนอกจากนั้นแล้วยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะที่ปลอดภัยในที่สาธารณะสำหรับผู้สูงอายุด้วยจะเห็นได้ว่านะคะสังคมไทยตื่นตัวในเรื่องสังคมผู้สูงอายุนะคะโดยเฉพาะรัฐนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะควรส่งเสริมในเรื่องการจัดสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุเนาะสร้างหลักประกันแล้วก็พัฒนาให้ผู้สูงอายุสามารถพึ่งตนเองได้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะคะการเตรียมความพร้อมสู่สังคมสูงวัยล่ะพวกเราอ่ะจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะคะก็จะมีเตรียมพร้อมอยู่ในทั้งหมด6เรื่องด้วยกันนะอาจารย์ขอพูดในเรื่องของใหญ่ๆด้วยกันนะคะอันแรกก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดีสามารถปฏิบัติงานหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นบุคคลที่จะเตรียมเข้าสู่การเป็นผู้สูงอายุต้องเตรียมความพร้อมทั้งด้านจิตใจปัญญาสังคมแล้วก็ด้านร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงในสุขภาพของวัยผู้สูงอายุนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะเป็นที่มองเห็นได้นะคะผมผิวหนังเล็บตาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็นไขมันกล้ามเนื้อกระดูกต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมการป้องกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมนะคะให้สภาพร่างกายเข้าสู่ความสุขให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุก็ต้องส่งเสริมในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าต้องเตรียมความพร้อมในด้านร่างกายให้มีร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเตรียมตัวกันนะคะเตรียมตัวยังไงล่ะก็ต้องรู้จักนะคะตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายนะคะทำจิตใจให้บ้านร่าเริงแจ่มใสนะคะแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นส่วนการเตรียมพร้อมด้านที่อีกด้านหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมค่าใช้จ่ายแล้วนะคะมีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะต้อง ถ้าเราเลิกหรือว่าถูกยกเลิกการจ้างงานหรือว่าเกษียณอายุแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้เรามีความพร้อมนะคะมีด้านความมั่นคงทางด้านรายได้นะคะจะต้องมีการวางแผนด้านการเงินนะคะจะต้องหาอาชีพเสริมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของด้านทั้งเศรษฐกิจด้านสังคมนั้นเราจะต้องรู้ว่าตัวเองมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่มีเราก็ต้องเรียนนะคะต้องหาความรู้นะคะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็ต้องรับรู้เรื่องต่างๆสิ่งที่สำคัญเนี่ยจะต้องมี สัมพันธภาพที่ดีกับคนในครอบครัวด้วยนะคะมีงานอดิเรกนะคะรู้จักทำตัวเองให้เกิดจิตอาสาให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะคะแล้วก็เรียนรู้เรื่องสวัสดิการต่างๆหรือสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุตามที่กฎหมายกำหนดที่ให้ผู้สูงอายุควรรู้นะคะเพราะฉะนั้นเห็นว่าด้านเศรษฐกิจเห็นไหมเราก็ต้องมีการเรียนรู้รู้สิทธินะคะรู้ว่าเราควรจะทำอะไรนะคะรู้จักรวมกลุ่มนะคะแล้วก็รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเข้าถึงสวัสดิการต่างๆหรือแม้ว่าเราจะเข้าถึงกองทุนที่จะช่วยในเรื่องเศรษฐกิจในการกู้ยืมในการฝึกอาชีพในการจัดทำอาชีพได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งนะคะก็เป็นด้านในเรื่องของที่อยู่อาศัยสภาพแวดล้อมนะคะในเรื่องการเตรียมความพร้อมที่อยู่อาศัยที่มั่นคง เพื่อที่จะให้ที่อยู่อาศัยนั้นเนี่ยอยู่ยาวจนถึงที่พอเราอยู่ในเรื่องผู้สูงอายุได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องเข้าถึงบริการอย่างสะดวกสบายเขาต้องรู้อะไรบ้างที่อยู่อาศัยจะต้องมีการวางแผนว่าเราจะอยู่กับใครถ้าเราเป็นสาวโสดนะคะหรือเราไม่มีลูกไม่มีหลานเราจะทำยังไงบ้านตนเองอยู่ได้ไหมนะคะหรือสถานที่ตั้งแหล่งที่อยู่อาศัยเหมาะสมไหมควรจะมีความปลอดภัยในการเดินทางนะคะบางคนอาจจะต้องย้ายมาอยู่กับลูกกับหลานนะคะเพราะจะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในการจัดบ้านนะคะเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะให้บ้านนั้นเป็นไงคะมีชีวิตที่เรียบง่ายสะดวกขึ้นไม่ต้องมีอะไรมากมายนะคะแล้วก็ในลักษณะของการออกแบบสภาพแวดล้อมเนี่ยจะต้องปรับนะคะให้คนทุกวัยใช้ได้ประโยชน์นะคะแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะนอกจากนั้นแล้วยังต้องมีการเตรียมพร้อมเรื่องรับเทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามาอีกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องรู้เท่าทันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นเหยื่อต่อการเป็นผู้สูงอายุในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นการใช้นวัตกรรมเนี่ยก็อาจจะมีการปรับใช้นะคะต้องระวังนะต้องรู้เท่าทันนะเพราะมิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาค่อนข้างมากมายนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการเตรียมพร้อมในด้านสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีเนี่ยอันนี้จำเป็นนะคะต้องให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวรรวมทั้งจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมรวมถึงการใช้นวัตกรรมแล้วก็รู้อย่างเท่าทันด้วยนะคะค่ะจากที่นักเรียนจากที่นักศึกษานะคะได้ฟังนะคะแนวโน้มนะคะในเรื่องของผู้สูงอายุในทศวรรษหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะนักศึกษาสามารถนะคะค้นคว้าเพิ่มเติมได้ในห้องสมุดนะคะของมหาวิทยาลัยนะคะหรืออาจจะในแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะมีมากมายนะคะในโลกของ Google นะคะหรือ YouTube ก็จะเห็นนะคะว่ามีการเตรียมพร้อมอย่างไรนะคะและที่สำคัญที่สุดนี่นักศึกษาสามารถนะคะทำ pre-test post-test นะคะของเอกสารประกอบการสอนของมสธ.ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมพร้อมตัวนักศึกษาเองด้วยนะคะและครอบครัวนะคะเพื่อที่จะรู้ว่าใน10 ปีข้างหน้าเราจะอยู่ยังไงนะคะวันนี้นะคะก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ